สวัสดีค่ะ สวัสดีสองครั้ง โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมที่มีเอ่มชื่อว่าจำไม่ได้เนาะ <laughs> วันนี้เราอยู่กันในเกม คุณสำคัญมากเกมมิ่ง ทำไมท่าตายเป็นแบบนี้ โอเค เกมนี้นะคะ รู้สึกว่าใช้ auto click จะโดน report นะคะ ก็อืมก็เตือนไว้ก่อนเนาะ ถ้าใครแอบใช้ auto click จะ จะ report และแบนให้เต็มโอเค อุ้ยทำไมมันสูงอย่างนั้นนะโอเค แล้วก็ผ่านมาด่านหนึ่งแล้วนะคะ อยากได้อ่ะ โอ้ย อ่า โอ้ยเราจะทำคนเดียวใหม่ไหมเนี่ย มันสูงมากเลยอะเราไปที่อื่นดีกว่าเนอะ เออเป็นลมแป๊บ โอเค เฮ้ย ตัวเราสองตัวนี่มันตัวเราที่เป็นลมแล้วตายไปเนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวจริง <laughs> โอเค อุ้ย คนนี้กลับมาแล้ว อืม เขาคือคิงซีดเหรอ อ๋อเขาคือคิงซีดเหรอ เอาคิงซีดหายไปไหนนะ เอาคิงซีด เมื่อตอนนั้นที่เราเผลอ report มั้ง เราเผลอ report คิงซีดไปนะ ขอโทษนะคิงซีด คิงซีดนะคะ ก็จะเป็นผู้ชายที่รู้สึกว่าจะใจดีมากๆเลยนะคะ ผู้ชายที่ชื่อว่าคิงซีดนะคะ คิงซีด โอเคค่ะ เราต้องทำแบบไม่มีคิงซีดกันบ้างนะ เราต้องฝึกฝนนะคะ ร่างกายเราค่ะ มีคนขึ้นไปได้บ้างเนาะ เราต้องเป็นศพ ว้าว คิงซี่ ขอบคุณนะที่เคยช่วยเราไว้ นี่มันศพคิงซี่ทั้งหมดเลยนี่ ขอบคุณแหละคิงซี่ ว้า ขอบคุณนะคะ แต่ว่าเราต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนโดยไม่มีคิงซี่เนาะ ก็อยากได้ auto keyboard เสียงอื้อเสียงความตายเนี่ย ความกรีดร้องเนี่ยไปทั่ว ความกรีดร้องของเรานะคะกระจายไปทั่วแผ่นดินแล้วค่ะเสียงอู้เต็ม ลองเปิดเสียงดัง เสียงแบบกระตุกนะเพราะว่าเกมนี้รู้สึกว่าพี่คัชชาน่าจะชอบนะมีปุ่มปิดเสียง โอ้ยทำไมศพเราถึงไม่มีประโยชน์เช่นนี้ทำไมเรากลิ้งลงมาศพเราไม่มีประโยชน์อย่างเช่นนี้เอ้ยหัวล้าน <laughs> เฮ้ยได้แล้วมีคนเข้าไปได้ เฮ้ยเขาทำเป็นบันไดให้เลยเหรอโอ้ยอย่างใจดีอ่ะคนที่โอ้ยนี่ศพเขาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เขาทำเป็นแบบออบบี้ให้เลยเหรอ โอ้ยอย่างใครอย่างใจดีอ่ะผู้หญิงคนนี้อย่างใจดี แต่เขาหัวล้านจังเขาน่าจะเป็นผู้ชายไหม เพราะเห็นเขามีเบคอนแฮร์ และผู้หญิงที่ช่วยกันโอ้ยรางวัลอยู่ตรงหน้านั้น รางวัลอยู่ตรงหน้า หน้านั้นเราต้องไป เฮ้ยมีคนไปถึง เย้ โอเคเรามาทันเนาะ เสียงกรีดร้องทรมานกระจายไปทั่วแผ่นดิน เสียงกรีดร้องเริ่มกระจายไปทั่วแผ่นดินแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะลองเปิดเสียงแบบดังๆเนาะ เสียงกรีดร้องเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเปิดไปสัก อุ้ยย่าเพอ ประมาณนี้ เฮ้ยเราอยู่ด่านสุดท้ายแล้วทุกคนมองเห็นรางวัลอยู่ตรงนั้นรางวัลอยู่ตรงหน้านั้นต้องไปเอามัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงกรีดร้องกระจายไปทั่วแผ่นดิน ฉันช่วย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 ด้วยผมช่วยด้วยครับ ดีมากเลยทุกคนค่อยๆช่วยกัน เฮ้ยศพเราทำไมเราทำท่าตายแบบนี้ ทำไมท่าตายเรา ugly จัง โอ้ยไอ้ท่าตายนี้ก็ ugly นะเนี่ยเออเออ ทำไมศพเราถึงไม่มีประโยชน์กลิ้งลงไปแบบนั้น อุ้ยสูงมากเลยกำแพงนี้ โอ้ย โอ้ยมีคนอยู่เหรอ โอเคดีเขาขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ดูนิดหน่อยนะว่าเราผ่านมากี่ด่านแล้วเดี๋ยวนับก่อนนะ หนึ่งเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็ สิบเอ็ด <laughs> เราผ่านมาสิบเอ็ดด่านแล้ว เย้ โอเคนะคะตอนนี้นะคะเราต้องการที่จะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะ ประมาณตรงนี้นะคะเราจะมาเล่นวนเวียนศพวนเวียนกันเนาะคือเราต้องหลบไอ้พวกเฮ้ยเฮ้ยสนุกสนุกสนุกจริงสนุกจริงถ้าทำแบบนี้จะเวียนหัวหน่อยนะคะ <laughs> มันก็เวียนหัวจริงอะ อุ้ย เราต้องหลบเส้นนี้นะคะในตอนเข้าไปนะคะ โอ้เวียนหัวมากเลย ว้า เวียนหัวมากเลยทุกคนตาลายแล้วเนี่ย ความจริงก็ไม่ได้ลายหรอก เฮ้ยเฮ้ยออกยากมากเลยทุกคนเหมือนเรา เหมือนเราวิ่งอยู่ในโลกสะกดจิตอะทุกคน ออกไงเนี่ยเราจะมาเล่นศพวนเวียนกันนะคะ ศพของเรามันก็จะกระเด็นไปนะเฮ้ยมันเร็วขึ้นเรื่อยๆทุกคนโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยเราเกิดบนเส้นเลยเมื่อกี้ โอเคนะคะก่อนอื่นนะคะเราจะมาเล่นบันไดสไลเดอร์เหมือนเพื่อนๆกันนะ เย้ โอ้โหเมื่อกี้ ไหลลงมาตีลังกาเลยเนาะ <laughs> ไม่ไหวอะเพลงนี้กสิทธิ์อะ โอ้ยโอ้ย What Easy boy <laughs> เว้ยเรามองไปมองมามันก็ดูตาลายเหมือนกัน ทุกคนเคยตกบันไดไหมคะถ้าเคยตกบันไดนะคะแล้วไม่กลัวเนี่ยรับรองมาเล่นเกมนี้นะคะเหงื่อแตกเหงื่อแตกตาลายตายแน่นอนเพราะมันเป็นบันไดหลากสีเนาะ ทำไมเราเกิดตรงนี้ R กด R นะคะ ก็จะเป็นการเป็นลมนะคะ กด E นะคะ ก็เกินก็ reset นะคะ ส่วน auto reset นะคะ auto reset นะคะ ก็กดที่มันเลยนะคะ มันก็จะไม่บอกนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะมันต้องเติมอะเนาะ เนี่ย มันก็ไม่บอกปุ่มนะคะว่าให้กดปุ่มอะไรถึงจะเป็น auto reset นะคะ auto reset อะเนาะ เฮ้ย ตรงนั้นไม่อะไรอ่ะ โอ้ที่ปีนป่ายก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะคะ ก็พิมพ์ชื่อเกมตามชื่อคลิปเลยนะคะ ก็ขี้เกียจทิ้งลิงก์อะนะก็บ๊ายบายค่ะ วันนี้ก็ต้องจากกันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ